กดเริ่มด้วยนะ พอเข้าเกมแล้วอย่าลืม
ซึ่งสรุปที่เหลือก็แค่สี่
กดเปิดไมค์กันด้วยนะ
อีกกลับไป
ตอนแยกไปเป็นทีมทีมอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโลโทสโลโทส
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้ที6ใช่ไหม
ทีมหกทีมหกครับ
พี่บอกเลยว่าแบกพี่ด้วย
เอ้าทำไมเหมือนทีมเราหลุดไปคนหนึ่งอะ
วิทำไมตึกนี้มันสูงจังวะเนี่ย
สี่ชั้นสี่ชั้นของเยอะเป็นโซนที่ดีที่สุดแล้วมันจะมีสามโซนที่ฟาร์มของที่ดีที่สุดอะเป็นโซนตรงกลางจุดเริ่มต้นแล้วก็โซนนี้
อ่า เฮ้ยมีคน
โอ้ ใครเนี่ย
ลาสโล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 
ระวังระวังนั่นหลังระวังนั่น เพื่อตาย ตาย
โอเคลาสโลตายลาสโลตาย
ตายแล้ว
พี่เจอข้างหน้าพี่เจอ
อ๋อนั่นแอดอันนั้นนั่นเรา โอ้มีคนเห็นแล้วระวังระวังเขามาเป็นหมู่ดูให้เดี๋ยวดู
ได้ได้ได้
มีคนเดียวมีคนเดียว แล้วกำลังเก็บของของแอดอยู่ เข้าวงก่อนไหมเพราะ border เยอะ
โอ้โหวงเสียเปรียบมากวงเสียเปรียบมาก
ไม่
แลกเลยแลกเลยจังหวะนี้ สวยแลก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 
วงก็วงก็วงวงก็วง ทันแล้ว
เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่
เฮ้ยมีคนมี sniper ละเดี๋ยวดูให้ดูให้ว่าใคร
เรียบร้อยลวงลวงลวง go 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 พี่ว่าเอ้ย เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นคนหนึ่งคนหนึ่ง
อ๋อนั่นนั่นนั่นระวังระวังเลือดจะหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ไม่มีแอปเปิลแล้วเหรอ
ไม่มีแล้ว พี่เกี้ยง
โอ้โหไม่ border มาอีกแล้วไม่
ไม่นะ ไม่เป็นไร
เพื่อ
อันดับสองเอาว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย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 กลับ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  sniper โอ้จะตาย เอือ ระวังระวังมี คนนั้นอีกแล้วน้องวี
คนเยอะไปว่ะ
น้องวี
อือหือ
เราไปแม่รอดแล้วนะน้องวี คือกี่นะได้
จริงเหรอเรียบร้อย โอเค
เออ
เฮ้ยอันดับห้า
ไปนะ
สวย